พาใจมาลองสัมผัสกับบรรยากาศของชุมชนในเมืองใหญ่ ที่จะทำให้ทุกคนใจฟูกว่าที่คิด ด้วยบรรยากาศที่เรียบง่าย ผู้คนในชุมชนที่ใจดีและอบอุ่น ความเป็นมิตรของผู้คนนั้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างน่าเหลือเชื่อ มีกิจกรรมที่หาทำได้ยาก
โอ้ย
แต่หาทำได้ที่นี่
น่ารักไหม สวยไหมคะ
ได้เสพความสุข แถมยังอิ่มท้องและอิ่มอกอิ่มใจอีกด้วย ความมีเสน่ห์ของชุมชนในเมืองกรุง คือการที่ผู้คนยังใช้ชีวิตริมคลองได้อย่างกลมกลืน ทำให้การมาเที่ยวที่ชุมชน เหมือนได้มาพักผ่อน และได้รับโมเมนต์ที่ดีกลับไปอีกด้วย แล้วมาสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆของชุมชนในเมืองนี้ บอกเลยว่าคุ้มค่าที่จะลอง
แล้วมาบ่อยๆนะลูก